ดีค่ะวันนี้เราอยู่กับ Vigo Champ นะคะ เครื่อง 3.0 ได้เป็นปี 2011 เลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยได้เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย แล้วก็คือคันนี้เนี่ยสภาพยังเดิมๆเลยทุกคนไม่มีการเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ แล้วก็พวกแบบว่า พวกแบบช่องไฟเส้นสายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ตรงเป๊ะไม่เคยถอดประกอบชิ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็พวกแบบว่ากระจังหน้าอย่างเงี้ยไม่มีแตกหักเลย พวกไฟหน้าก็ยังใสกิ้ง อันนี้คือไม่มีเหลืองเลยนะคะทุกคนแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ พวกกระจังด้านล่างอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสวยมากเป๊ะมากนะคะ แล้วก็ โลโก้ Hilux 3.0 ยังอยู่ครบนะคะ ไม่ได้ถอดแล้วก็ กระจกด้านข้างไม่มีเบียดจนแตกหักคือแบบว่า แล้วก็คันนี้เนี่ยกระบะเป็นกระบะที่ท้ายไม่ห้อย คือทรงมันเหมือนจะเป็นกระบะที่บรรทุกของนะทุกคนแต่ว่าท้ายไม่ห้อยเลยแบบว่าเหมือนใช้งานแบบ ไม่ได้ใช้งานหนักนะคะ แล้วก็ Hilux ตัว G ตรงนี้ Vigo อยู่ครบนะคะ แล้วก็พวกตรงเนี้ยที่มันควรจะเป็นรอยเยอะๆ ไม่เลย ยังดำด้านอยู่อย่างนี้เลย นะคะถือว่า ใช้รักษามากๆ แล้วก็พวกแม็กไลเนอร์อะไรอย่างเงี้ย สวย เดี๋ยวจะแกะ นี่รอยอาร์คคมๆ เป็นแบบนี้ คมกริบคมกริบเลยนะคะ แล้วก็พวกน็อตตรงนี้ไม่มีขยับเลย คมมากนะคะ แล้วก็ทางด้านนู้น รอยอาร์คชัดๆ จริง ๆ เนี่ย ต้องมาดูที่เต็นท์เราเลยนะคะ ชัดๆ แบบนี้ ชัดไปข้างล่างเลย โอเค แล้วก็แม็กไลเนอร์ยังสภาพดี สวยอยู่ โอเคนะคะก็คือได้เป็นล้อแม็ก นะคะ แล้วก็โอเค โดยรวมด้านข้างด้านทั้งรอบคันเนี่ยคือแบบไม่ต้องไปดูแล้วเพราะว่าสภาพดีมาก เราไปดูข้างในกันนะคะ คันนี้ได้เป็น 4 ประตู แล้วก็เนี่ยแผงประตูยังสภาพดีอยู่เลย พวกแบบว่าผ้าตรงนี้ไม่มีหลุดรองทุกคน ยังสวยอยู่แล้วก็ทางด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีเบจ แบบนี้เลยแล้วก็พวกแบบว่า เป็นเบาะผ้าเนี่ยมันก็ต้องแบบการใช้งานอะไรเงี้ยมันจะมีการขาดใช่ไหมแต่ว่าคันนี้เนี่ยไม่มีขาดเลยเบาะยังแน่น ๆ อยู่เลย แล้วก็ปีกไม่ล้มนะคะ เดี๋ยวจะลอง อึ๊บ นี่แล้วก็ทางด้านล่าง มีที่วางขวดน้ำมาให้2ตำแหน่ง ตรงนี้นะคะ นี่แล้วก็พวกแบบว่าช่องใส่ของตรงเนี้ย ทั้งสองด้านก็คือยังตึงๆอยู่เลยแบบว่าเขาไม่ได้ใส่ของจนแบบที่เขายัดเยอะๆอะไรเงี้ยมันจะแบบค่อนข้างจะย้วยนะทุกคนแต่ว่าอันนี้คือแบบยังตึงๆเหมือนแบบว่าไม่ค่อยได้ใส่อะไรตรงนี้นะคะ แล้วก็ นี่ไฟยังใช้ได้ นี่เลย โอเค แล้วก็ด้านหลังเนี่ยด้วยความเป็น4ประตูกระบะ4ประตูก็คือด้านหลังจะกว้างมากๆ แล้วก็เดี๋ยวพิเศษด้านหน้ามีพิเศษแน่นอนไปดูกัน นี่ดูแผงประตูฝั่งนี้ก่อนนะคะ ฝั่งข้างคนขับเนี่ยก็คือเหมือนเขาค่อนข้างจะขับเป็นน่าเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ สภาพก็คือยังดูดีอยู่พวกปีกเบาะก็ไม่มีล้มเลย แล้วก็คันนี้เนี่ยได้เป็นเกียร์ออโต้คือหลายๆคนเนี่ยชอบทักมาถามว่ามีกระบะเกียร์ออโต้บ้างไหมเพราะว่าส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าคันนี้เนี่ยพิเศษเลยคือได้เป็นเกียร์ออโต้ก็คือถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณไม่รีบเอาอะ น่าจะไม่เกินอาทิตย์2อาทิตย์มันก็น่าจะออกแล้วนะคะ
เพราะเหมือนป่าลมจะพาลูกค้ามา
ป่าลมบอก
ช่างใหญ่ของเรา
แล้วถ้าเป็นป่าลมพาลูกค้ามาเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะจบได้ง่ายมากๆแต่ว่า ก็ไม่แน่ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แล้วคุณอาจจะแบบว่า โทรมาก่อนจัดได้จองก่อนเขาก็ได้ใครจะไปรู้นะคะแล้วก็มีบุ๊กตรงนี้มาให้ นะคะพวกช่องเกะอะไรสะอาดหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางขวดน้ำอีกแล้วนะคะพวกแบบว่า เวลากระบะเงี้ยเวลาเดินทางก็ต้องมีแบบว่ามีน้ำมีที่ใส่สัมภาระไว้ นะคะแล้วก็ กระจกตรงนี้ก็ยังสภาพดีไม่มีแตกเลยด้านในนะคะอีกด้านหนึ่งก็ นี่ สภาพครบไม่มีแบบไม่มีหลุดลอกไม่มีแตกหักอะไรเลย นะคะแล้วก็ตรงนี้นี่มันจะมีที่ใส่แว่นมาให้ แล้วก็ ไฟอีก2ตำแหน่งเปิดได้เหมือนเดิม ปึ๊บ โอเคแล้วก็คันนี้เนี่ย ได้ลูกค้าคนเก่าได้เปลี่ยนเป็นจอมาให้นะคะก็แบบว่าเพื่อให้อรรถรสในการฟังวิทยุเวลาเดินทางมากขึ้นนะคะก็สัมผัสตรงนี้ได้นะคะแล้วก็พวกช่องแอร์อะไรเงี้ยคือใช้งานได้ปกติเลยนะคะจะบอกว่าตรงนี้คือแบบแทบไม่ต้องดูเลยเพราะว่าคอนโซลเนี่ย สภาพดีเหมือนแบบไม่เคยวางอะไรไว้ตรงนี้เลยอะทุกคนแบบว่า ใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยแล้วก็พวงมาลัยก็ยังสภาพดีไม่มีหลุดลอกนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปให้ดู ฝั่งคนขับชัดๆดีกว่า แล้วเราค่อยไปดูห้องเครื่องกันนะคะ ฝั่งที่ใช้งานบ่อยมากๆนะคะก็ยังสภาพดีอยู่ไม่รู้ว่าเจ้าของนี่เขาขับแบบไหนรักษาแบบไหนนะคะแล้วก็พวกปีกเบาะก็คือไม่ล้มเลย นะคะตึงเปรี้ยแบบนี้เลย พวกเก๊ะก็ยังสะอาดอยู่นะทุกคน นี่เก๊ะใส่ของก็ยังสะอาดอยู่ ไม่มีพวกแบบว่าทิ้งแบบว่า อะไรอะเรียกว่าเจ้าของเขารักษา
เศษขยะอะไรเงี้ย
พวกเศษขยะอย่างเงี้ยไม่มีเลยเหมือนเราขายตามสภาพอะเพราะว่าคันนี้มายังไงก็คือขายอย่างนั้น นะคะแล้วก็มีช่องใส่ตรงนี้ให้เหมือนเดิม นี่ด้านนี้ก็ยังสภาพสวยๆอยู่เลย นะคะพวกแบบว่าด้านในให้ดูอีกทีคือแบบ กว้างขวางมากๆเลยทุกคนนั่งเป็นครอบครัวพวกกระบะ4ประตูอะไรอย่างเงี้ยเขาจะนิยมแบบเป็นครอบครัวแบบว่ากระบะขนของก็ไว้ขนของนะคนก็คือนั่งข้างหน้าอย่างเดียวโดยที่แบบไม่ต้องมีสัมภาระไว้กับข้างหน้าเลย รอยอาร์คแน่นๆเลย ปึ๊บปึ๊บรอยอาร์คพวกน็อตอะไรอย่างเงี้ยไม่มีขยับเลยรอยอาร์คก็ยังคมๆพวกคานด้านหน้าหรือว่ารอยอาร์คด้านในเนี่ยก็ยังคมกริบเลยทุกคน นี่นะคะแล้วก็ฝาเครื่องตรงนี้ก็คือสะอาดมาก รักษามาอย่างดี นะคะ พวกตรงเนี้ย คมกริบคมกริบหมดเลย ปึ๊บปึ๊บเนี่ยพวกข้างในก็ยังมีนะทุกคน ก็คือเนี่ยห้องเครื่องเนี่ยไม่ได้ผ่านการกระทบกระเทือนหรือว่าอะไรเลย เพราะว่า คันนี้เนี่ยรับประกันว่า
สวยจริงๆนะ
ไม่เคยเบียดไม่เคยชนแน่นอน
สะอาดมาก
สะอาดมาก ถือว่าเป็นกระบะ 4 ประตูที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากทีเดียวนะคะ ในราคาแค่ 227,000 บาทโอเคราคาคันนี้นะคะ 227,000 บาท ผ่อนแค่ประมาณ 4,600 ได้ถึง 72 งวด หรือว่าคุณจะมาดูเป็น 84 งวดก็มาเข้ามาคุยกันก่อนนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยสนใจเข้ามาลองขับได้ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะคะ แล้วก็หรือว่าจะโทรมาที่ 081-519-8985 นะคะ พี่พันธ์ดีพนรัตน์1999 หรือว่าจะทักเพจ Facebook ดีเว้นวรรคพันรัตน์นะคะ ก็จะเป็นแอดมินเป็นคนตอบนะคะ แล้วก็จะมีแอดมินน้องมุกอีกคนหนึ่งนะคะ แล้วก็หรือว่าจะ add ไลน์นะคะ @WGY0880D อย่าลืมเติม at sign ด้วยนะคะทุกคนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝาก Vigo เครื่อง 3.0 4 ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ไว้ใน ดวงใจทุกคนนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินเยอะนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ